สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอายงนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นคีร่านะครับ ก็คีร่าเป็นตัว assassin ที่โกงมากนะครับในแผนนี้ เอาละเหมือนจะมีประเด็นกัน เอาไฮยาเตะเลือดจะหมดแล้วด้วย เอา เอาแบบนี้ก็ล้อมๆดีครับ กด punish ไป อ๋อ ได้มาสาม kill triple kill คือมาได้ timing ที่ดีมากเลยครับ คือมาแต่ละตัวคือเลือดจะหมดแล้วนะฮะ เอ้า จังหวะนี้ข้างล่างมีการ fight กันเกิดขึ้น ตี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  อ้าโดดว่าวมาดี โดดว่าวมาดี เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอฟาร์มก่อนเพื่อน โอเค ตีตีตีเร็วเร็วเร็วมัน fight กันแล้ว เอาละเหมือนเลนล่างมันจะบวกกันไม่หย่อนไม่หยุดเลยนะ มาแล้วจ้า ตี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  โอ้ สวย สวย มีลง มีลง ตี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  ผมไปละ บาย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้มาอีกสามคิว เดี๋ยวรับกลางให้เพื่อนก่อน โอ้เลนล่าง ผมกำลังไป ผมกำลังไป นี่ไง ตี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  ตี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 นี่ไง เรียบร้อย ตายหมด ตายหมด ได้หมด ได้หมด มาเอาล่างก่อนเลย ต้องรีบทำเกมฮะ วิกบอกเน็ตหลุดนะฮะ ไม่เป็นไรครับเพื่อน เดี๋ยวผมแบกเอง โอเค ไปฟาร์มแดงต่อเลย คือต้องรวยฮะ ถ้ารวยเราเล่นง่ายมากเลยคีล่า แต่ถ้าไม่รวยเราก็อาจจะโดนเซลฟิสกดนะฮะ โอเค เอาไฮยาเตะ เหมือนจะเอาป้อมล่างให้ได้เลยนะฮะ ผมมาแล้วจ้าไฮยาเตะ ตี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  ตีนี่ไง เอาลัมเบอร์จะเอาไหมอ่ะ เมื่อกี้มา นายจะคุมไฮยาเตะเหรอ อุ้ยมาเยอะ ไปละ บาย เดี๋ยวไปเคลียร์คลิปล่างให้เพื่อนก่อน โอเคฮะ ได้มาไฮยาเตะมาหนึ่งตัว ลัมเบอร์ เดี๋ยวเวทเลยแล้วกันนะฮะ ป่าเขาจะได้ไม่รวย เราจะได้เล่นง่าย ไปละ บ๊ายบาย ตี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  เอาละ ผมมาแล้ว มา พร้อมโถม พร้อมโถม โถมได้นะครับเพื่อนๆ มา อืม ไม่มีตัวให้โถมใส่เลย รอก่อน รอก่อน นี่ไง เอาไหมล่ะ อุ้ย เจ็บนั่นนั่น เจ็บนั่นนั่น เวทเลย โอ้ เซลฟิต เซลฟิตมันไปเอาป้อมเราแล้ว ไปไม่ทันแล้วมั้ง โอ้ ต้องไป ต้องไป มันจะเอายาวเลย เดี๋ยวผมวิ่งไปเอง จะเอาป้อม ผมก็ยากหน่อยนะเพื่อน นี่ไง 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 เรียบร้อย อุ้ย แทงเรามีการบวกกันอีกขึ้น ผมกำลังไปซ้อนเพื่อน ตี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  นี่ไง เรียบร้อย นี่ไง ตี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  สองคิว มาดิ ตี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  โอ้ วิ่งเราโดนล้วง ตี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  นี่ไง มาจ้าดานอีกแล้ว โถ คือต้องรีบเอาป้อมแล้ว ไอ้พวกนี้มันชอบหลอยป้อมฮะ มาจ้า นี่ไง มาดิ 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 นี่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  ขอโดดอีกทีได้ไหมจ้า นี่ไง ตายไปดี ตายไปดี โอเคครับ ผมกำลังไปกลางอยู่ จะไปดีไหมไม่ไปแล้ว ขอเวทก่อนแล้วกัน คือต้องรีบจบครับ มันฝั่งนู้นมันชอบแยกดันนะฮะ เดี๋ยวเราจะแพ้เอา อุ้ย โดดอะไรวะนั่น มา มาแล้ว มาแล้ว จะมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เอ้า ฮายาเตะ นี่ไง เอ้ย ตายไปดี ตายไปดี เซอร์ไพรส์ <laughs> เดี๋ยวรอ รอ รอ สัตว์นี้มันจะโดดหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง ตี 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 เรียบร้อย โอ้โห ผมเกือบตายเลย เดี๋ยวหาเลือดก่อน เพื่อนเราดาก่อนก็ได้นะเพื่อนที่จริง นี่ไง เรียบร้อย ตีป้อมไป สวย ป้อมพังหมดละ เพื่อนเราดาก่อนก็ได้นะเพื่อน ตีไป มา ในเมื่อเพื่อนจะเอาต่อก็ได้ มาเลย ผมพร้อมอะ มาดีลับเบอร์ อุ้ย ระวัง ระวังเซลฟี่โดด นี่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  ตายไปดี ตายไปดี โอ้ ได้หมดแล้วนั่น โดด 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 โอ้ ห้าวเอง ผมตายละ อุ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย <laughs> ถอยก่อนเลย ถอยก่อนเพื่อน เดี๋ยวผมต้องไปรับร่างด้วย โอเคฮะ เดี๋ยวไปรับร่างก่อน ร่างจะแตกแล้ว โอ้ ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้ ไม่ทัน ป้อมร่างแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวเอา เอาดาร์กก่อนไหมเพื่อน เอาดาร์กแล้วไปจบเลย เนี่ยได้อยู่แหละ ตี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  โอ้ เพื่อนมันจะเอาเรื่อยๆอ่ะ เพื่อนมันจะบวกอ่ะ ใจมันอยากบวกอ่ะเพื่อน นี่ไง ตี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  เอา โดดพลาดอย่างแบบนี้ แบบนี้ก็สวยดีครับ โดดไปอีกที สวย ตายหมด ตายหมด อ่า ตีป้อมไปเลย สวยอย่างนั้นแหละเพื่อน มา พร้อมโดด พร้อมโดด โอ้ย เฮ้ย ตีป้อม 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 สวย เรียบร้อย ชนะ เย้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำแบบสกอร์ทำไปได้ ยี่สิบ คิว นะครับ ช่วย สี่ แอสซิสต์ สี่ นะครับ ก็ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไอเทมของ Top Serve damage ก็ทำไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ชอบผมชอบน้องยงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ